สวัสดีครับทุกคน ค่ำคืนนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ คืนนี้เนี่ยฟุตบอลยูโรสองพันยี่สิบยังไม่มีแข่งขันนะครับเดี๋ยวรอบก่อนรองชนะเลิศจะมาแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สองนะครับแต่ว่า คืนนี้นะฮะดูจากโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยก็ยังมีให้ได้ลุ้นให้เลือกติดตามกันอยู่พอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบแบ่งกลุ่มทุกคน เรามาดูคู่ทีเด็ดบวกสิบแล้วกันนะครับที่ผมจะนำมาฝากทุกคนนะครับ ผมเนี่ยเลือกไปที่เกม เอ เอฟ ซี Champions League แล้วกันนะครับนะมาดูเกมของตัวแทนจากประเทศไทยของเรานะครับผมเลือกคู่ดึกสุดเลยนะตอนห้าทุ่มนะฮะคู่นี้ครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะเล่นกับกัมบะโอซาก้านะครับเล่นที่สนามบุญยอดกอประเทศอุซเบกิสถาน ทุกคนดูว่าแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยเขาเปิดให้กัมบะโอซาก้าเหนือกว่าเชียงรายอยู่ หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับชนะหนึ่งประตู ไม่เฮนะครับชนะสองประตูถึงจะได้เฮ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเลทที่ ค่อนข้างน่าวัดใจนะครับสำหรับใครที่จะเชียร์กัมบะโอซาก้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งเลทนะครับลูกครึ่งนะอันนี้คือต้องบังคับมีสองประตูเลยนะครับถึงจะได้เฮนะครับยิงลูกเดียวเนี่ยก็เสียเต็มด้วยนะครับไอเลทลูกควบลูกครึ่งเนี่ยยิงลูกเดียวยังเสียหนึ่งมุมนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเลทที่เปิดให้ได้เลือกลุ้นกันนะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็นเลทจ่ายทุกคน ทุกคนดูเลทจ่ายก่อนนะครับ อย่างเลทที่กัมบะต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งเนี่ยถ้าเชียร์กัมบะจ่าย ศูนย์จุดแปดเก้า แต่ถ้าเชียร์เชียงรายนะครับถ้าเล่นบอลรองเนี่ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับฝั่งเชียงรายจะได้เยอะกว่าเล็กน้อยนะครับได้เยอะกว่าเล็กน้อย ส่วนเลทลูกครึ่งนะครับถ้าเชียร์กัมบะ จ่ายเต็มนะครับจ่ายเต็มเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเสียเสียเก้าสิบนะครับเสียเก้าสิบ ส่วนถ้าเชียร์เชียงรายจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก ทุกคนเนี่ยตรงนี้ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับอ่ะทีนี้ก็ต้องมาวัดใจครับทุกคนว่าจะชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังมีเลทอัตรา ยิงมากยิงน้อยด้วยนะครับสกอร์สูงมีสองลูกครึ่ง แล้วก็สองลูกครึ่งควบสาม เพราะฉะนั้นก็ต้องยิงรวมกันให้ได้เกินสามประตูนะครับให้ถึงสามประตูถึงจะได้เฮนะถ้าใครจะเชียร์สกอร์ยิงเยอะนะอย่างสองลูกครึ่งควบสามถ้าจะได้เฮเต็มๆก็ต้องมีสี่เม็ดนะยิงรวมกันสองฝั่งนะครับ อ่ะก็ทีนี้ก็ต้อง ลองดูนะทุกคนว่าชอบแบบไหนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเชียร์เชียงรายชนะเนี่ยจ่าย หกจุดสี่ศูนย์ เชียร์กัมบะชนะจ่าย หนึ่งจุดสามหก แล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็สกอร์เลขคี่เลขคู่นะจบเลขคี่จ่าย ศูนย์จุดเก้าเจ็ด จบเลขคู่จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับทุกคนนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูครึ่งแรกด้วย ครึ่งแรกมีเปิดให้กัมบะต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับบังคับชนะในครึ่งแรกนะครับถ้าใครจะเชียร์กัมบะนะครับต้องมีหนึ่งประตูนะ ถึงจะได้เฮ rate จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับก็ถือว่าจ่ายโอเคใช้ได้นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้เก้าสิบครับ ส่วนฝั่งของเชียงรายนะถ้าจะไปบอลรองเนี่ยทุกคน rate นี้เนี่ยนะครับจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้เก้าสิบหกก็ถือว่า จ่ายดีนะครับจ่ายดีเลยทีเดียวนะฮะ อ่านะส่วนสกอร์โอเวอร์ในครึ่งแรกนะครับสกอร์สูงมีหนึ่งลูกนะครับเปิดมาให้ได้ลุ้นกันนะครับ วัดใจว่าครึ่งแรกจะมีสกอร์หรือเปล่าสำหรับคู่นี้นะเปิดออกมาหนึ่งประตูนะครับ rate จ่ายก็ตรงนี้ครับสกอร์สูง ศูนย์จุดแปดหนึ่ง แล้วก็ สกอร์ยิงน้อยนะครับจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตัวแดงครับจ่ายเต็มนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเลยนะสำหรับ rate ตรงนี้นะครับทุกคน อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นเชียร์ครึ่งแรกนะเชียงรายชนะจ่าย หกจุดแปดศูนย์ กัมบะชนะจ่าย หนึ่งจุดแปดแปด แล้วก็มุมเสมอจ่าย สองจุดสองเจ็ด ครับทุกคน นะฮะอ่ะทีนี้ก็ถือว่าเป็น rate ที่เปิดให้ได้ ลุ้นกันนะสำหรับคู่เชียงรายกับกัมบะโอซาก้า ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ความพ่งความพร้อมต่างๆนะครับ ทั้งกัมบะแล้วก็เชียงรายเนี่ยอยู่ในกลุ่ม H ครับทุกคนกลุ่ม H ตรงนี้นะครับตอนนี้สถานการณ์กัมบะเล่นไปสองเกมใช่ไหมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีอยู่สี่แต้ม ชุนบุก อันดับสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีอยู่สี่แต้มเหมือนกันแล้วก็เชียงรายเนี่ยเล่นไปสองเกมชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามแต้มแทมปิเนส เป็นทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครนะครับยังไม่มีแต้มในสายนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นผลงานครับทุกคน เอ่อกัมบะเนี่ยเขาประเดิมเกมแรกชนะแทมปิเนสจากสิงคโปร์ไป สองศูนย์ เชียงรายแพ้ชุนบุก หนึ่งสอง แล้วก็มานัดที่สองเชียงรายชนะแทมปิเนส หนึ่งศูนย์ แล้วก็กัมบะเสมอกับชุนบุก สองสอง ครับทุกคน อันนี้ก็คือแบบ สถานการณ์นะที่เกิดขึ้นนะในเกมที่ผ่านมาครับทุกคน ทีนี้นะครับจาก rate ที่เปิดมาเนี่ย ผมมองว่า กัมบะโอซาก้าเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับชื่อชั้นนะครับเป็นทีมจากเจลีกญี่ปุ่น แต่เชียงรายก็ถือว่ามีดีกรีดีพอเหมือนกันนะครับเขาเป็นแชมป์โตโยต้าไทยลีกเมื่อซีซั่นก่อนหน้านู้นแล้วก็ปีที่แล้วฤดูกาล สองพันยี่สิบ ก็ได้เข้ามาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของ เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยนะครับแล้วก็ ทรงฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาสองเกมก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้นะครับรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆผมเชื่อว่าเกมนี้เชียงรายสู้ได้และไม่น่าจะแพ้ เกินสองประตูเผลอๆเนี่ยน่าจะลุ้นแบ่งแต้มกับกัมบะโอซาก้าได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวกสิบสำหรับคืนนี้ เกม เอ เอฟ ซี Champions League ให้เลือกเชียร์กวางซงมหาภัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ